ห่วยได้หยังเดี๋ยวเนี่ยคูบ่ามือเนี่ย
ต้มยำบัวลอย ใส่ลงไม่สูง
โอ้มัน
เออ
เมนูมันป่านนั้นหุ่นบ่
แม่นนี่
มาครับเจ้าแรกของโลกต้มยำบัวลอยมันซิกว่า
นี่ลงไป
อืม โอ้ขนมต้มยำเออใส่น้ำไม่สม
แม่นส้มก็เก่าอีกว่ะเนี่ย
โอ้แต่ว่าหอมนี่ก็ปลูกเองบ่ซิก
แม่นเด้อยู่ในล้อรถเกี่ยวมันเด้
อืม
หอมในล้อรถเกี่ยวอะ
หอมก็ปลูกเองว่าซั่น
แต่ว่าอันอันในเล็บบุกบุกเองว่า
เอา บ่อันในเรียบนี่เป็นซิกแม่นบ่
อันนี้จงไว้ถาปลูกหอม
โอ้ โอ้โห โอ้ควัดออกทีเดียวเลย
แม่น
อืม
ลุกขึ้นหัวขึ้นต้นออกมาเลยบ้านเนี่ย
อืม โอ้เวอร์
เบอร์เขา
อืม
จงไปเฮ็ดร้านมันนั่นน่ะ
เป็นยัง
ปากนะ
มันมันมันเวอร์
เออเราเบื่อไปเฮ็ดร้านมันรถขึ้นไปปุ๊บนี่ดับเอง
เออ ผมว่าก็ได้
อ่าต่อไปนี่บ่
แม่น
บัวลอยอ่ะ
แม่น
บัวลอยใคร
บัวร้อยใครเขาเลยเนี่ย
บัวลอยไข่แท้บ่น่ะ
เออ
อืม
อืมโอ้ยสิก่อน
โอ้ อันนี้เป็นหอมมันวะ
แม่น
เฮ้ยถามอีกแล้วแม่นอีสานบ่จ้วงบ่เดี๋ยวนี้ยังข้องใจอยู่น่ะ
แม่นนี่ซิก
วันเมียนเหรอ
โอ้นี่ซิกบ่
อืม
ซิกตะกล้องว่างไหน
วันเมียนเหรอ
ตะกล้องนี่เป็นคนมาเว้าให้หมู่ฟังน่ะ
เออข่อยขึ้นอยู่เอ้าคือผู้ใดแต่ดอกใส่ถุงตัวนี้นะวะขึ้นออกพอดี
แม่นเลยบ่ดิน่ะ
เออแต่ว่าข่อยเป็น เอฟ ซี เราอยู่
เขาเราตีสี่ตีห้าเต้นยอกยอกยอกยังไม่เท่าเลยนะ
อืม สุกเรียบร้อยเนาะเนี่ยเนาะ
แม่น
อู้ได้บัวลอยเฮาเนาะ
เด้บัวลอยเขา
โอ้เอาสูตรเป็นสูตรครับ ครับนี่ล่ะซื้อเมนูหยังก็ซิก
ต้มยำไข่บัวลอยไก่ไม่ส้มเออ
มันมันไปทางบ่คือเก่าเลยดิ
บ่
บัวลอย
ต้มร้อยบัว
บัวลอย
นอไม่สม
ไข่ต้องไม่ส้มไก่
ต้มหน่อไม้ส้ม
บัวลอยต้มสม
โอ้
แบบ
ย
โอ้ย
เค็งเค็ง
มันซื้ออหย่างอีหลีเนี่ยเอาสิ
แกงน้องไม่สมใส่บัวลอยใส่ต้มยำ
ใส่ปากก็อะไรอย่างมาเลย
เออเอาพี่น้องว่าเป็นเมนูอย่างลองว่ามาเบิ่งครับ
โอ้ เป็นไงเวอร์โอ้พี่เรากลัว
โอ้
อู้สี
โอ้โห
บัวลอยเมี่ยนเดียว
อืม
เอาต้องบอกพี่น้องกันครับมื้อนี้บอสเราเป็นหยังก่อยแต่ก็
เป็นป่วยเป็นใคร
อืม โทรหาเลยเหรอ
เลยข่อยมาฉัน
อืม <laughs> จะต้องนอนมาได้ตื่นมาถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวน้องกันหรอก
อืม
อุ่นใจ
แม่น
แม่
โอ้โอ้ไปแล้วเบิดเลย
บัวลอยครับ ต้องบอกพี่น้องว่าตอนไทยนี่ประมาณเที่ยง
อืม
อืมทั้งวัน
โอ้ครับ
อืม
อืม สุดบ่สิ
อืม ทำไม ทำไมผมก็กินง่าย
อืม
น้ำปีอะไรใคร
ไข่กับปีก็ได้อยู่
ไก่สาวสี่ปีแล้วยุ่งไป
อืม
ไปถึงจักเทีย
อืม
โอ้ แต่ว่าอันอยู่ใกล้ๆไข่นี่มันมีบ่น้อง
อืมนะคนได้
อืม
โอ้ มาเกี่ยวอ้อมขาเลยไอ้ห่า
อืม อ่าสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเป็นเกียงร้องวางมาเบิ่งคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ ถ้ามีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห่างมัน
บ่บ่บ่
มันบ่แม่นบ่มันอยู่ใกล้กันเนี่ย
ก็ขาย
อืมถ้ามีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์ห่างอยู่เนี่ยเอ้าสำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันเนาะ
เบอร์เก่าครับ
โอ้โหติของเพิ่นบ่
อืม
อืม
บ่แม่นกูบอกอยู่ สุดยอดแบบจะบอกให้กันที่เดียว
เอาแทนบอลนะ สุดยอด
สุดยอดแบบนี้เดียว
อืม
สำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ